ดราม่า สนับสนุนแบบนี้จริงหรอ เป้ย ปานวาด ตอกกลับชาวเน็ตหลังลงพื้นที่ช่วยสามี ป๊อบ นิธิหาเสียง หลังจากที่ป๊อบ นิธิ บุญยรัตกลิน ขอลงเลือกตั้งทำหน้าที่สส.เขตกรุงเทพมหานคร สังกัดพรรคพลังประชารัฐ ล่าสุดทางฝ่ายศรีภรรยา เป้ย ปานวาด บุญยรัตกลิน ก็ขอช่วยสามีพาลูกๆเดินสายช่วยพ่อหาเสียงตามตลาด ยกมือไหว้สวัสดีคนเดินซื้อของและพ่อค้าแม่ค้า ด้านแม่เป้ยก็ทำหน้าที่เดินเช็ดเหงื่อให้ลูกๆอยู่ตลอด แต่ดูท่าทางเด็กๆน่าจะแฮปปี้ พอได้กินน้ำกินขนมในตลาดกันเพลินทีเดียว ทั้งนี้เรือเอกนิธิกล่าวว่าตั้งใจจะเสนอตัวเป็นอาสามารับใช้พี่น้องประชาชนกับพรรคพลังประชารัฐ โดยพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณรองนายก ในฐานะหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ได้ให้โอกาสและกำชับให้ช่วยกัน ตั้งใจลงพื้นที่รับฟังปัญหาของประชาชน พร้อมกับช่วยนำเสนอนโยบายของพรรคให้ประชาชนได้รับทราบ เมื่อถามว่ามีความมั่นใจว่าจะได้รับชัยชนะหรือไม่ เรือเอกนิธิกล่าวว่า ยืนยันว่ามีความตั้งใจ และจะทำให้ดีที่สุด แต่อยู่ที่ประชาชนด้วย เมื่อถามว่ามีการปรึกษาคุณเป้ย ปานวาดเหมมณีภรรยาก่อนจะมาเป็นว่าที่ผู้สมัครสสหรือไม่ นายนิธิกล่าวว่าภรรยาได้ให้กำลังใจและเป็นห่วงครอบครัว เขารู้ว่าตนมีความตั้งใจมาก และมีเจตนารมณ์ที่จะเข้ามาทำงานให้กับประชาชนจริง เมื่อถามว่าพลเอกสนธิจะมาด้วยหรือไม่ เรือเอกนิธิกล่าวว่าคุณพ่อไม่มา เนื่องจากท่านวางมือทางการเมืองแล้ว แต่ได้ให้กำลังใจที่เข้ามาทำงานการเมือง ซึ่งเป้ยได้โพสต์ภาพครอบครัวสุดน่ารักพ่อแม่ลูกที่ช่วยกันเดินหาเสียง พร้อมเขียนข้อความว่า เป้ยเคารพ น้อมรับฟังและเข้าใจทุกข้อความทุกความเห็นของทุกๆคนนะคะ หลายคนที่ติดตามก็ได้เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น และให้กำลังใจกันจำนวนมาก ซึ่งเป้ยเองก็ได้ตอบกลับว่าเข้าใจและขอบคุณทุกคนเช่นกัน